เงินสมทบคืออะไร เงินสมทบคือ เงินที่นายจ้างจะจ่ายเข้ากองทุนทดแทนแต่เพียงฝ่ายเดียว จะมีการเก็บจากนายจ้างเป็นรายปี โดยประเมินจากค่าจ้างที่นายจ้างจ่ายให้ลูกจ้างทั้งปีรวมกัน โดยนายจ้างแต่ละประเภทกิจการจะจ่ายในอัตราเงินสมทบหลักที่แตกต่างกัน ตามประกาศกระทรวง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงภัยตามรหัสประเภทกิจการของนายจ้างนั้นๆ เงินสมทบตามค่าประสบการณ์คืออะไร เพื่อให้นายจ้างให้ความสนใจในการจัดสถานที่ทำงานให้ปลอดภัย เมื่อนายจ้างจ่ายเงินสมทบตามอัตราเงินสมทบหลัก สี่ ปีติดต่อกันแล้ว จะมีการคำนวณอัตราส่วนการสูญเสีย และนำไปเปรียบเทียบกับตารางลด เพิ่ม อัตราเงินสมทบ เพื่อนำมากำหนดอัตราเงินสมทบ โดยปรับลดหรือเพิ่มขึ้นจากอัตราเงินสมทบปีที่ผ่านมา ซึ่งจะเริ่มจ่ายเงินสมทบตามอัตราเงินสมทบตามค่าประสบการณ์ตั้งแต่ปีที่ ห้า ขึ้นไป กิจการใดบ้างที่ได้รับการยกเว้นไม่อยู่ในข้อบังคับของกฎหมายว่าด้วยเงินทดแทน หนึ่ง ราชการส่วนกลาง ราชการส่วนภูมิภาค และราชการส่วนท้องถิ่น เฉพาะข้าราชการหรือลูกจ้างประจำ สอง รัฐวิสาหกิจตามกฎหมายว่าด้วยแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ สาม รัฐบาลต่างประเทศหรือองค์กรระหว่างประเทศสำหรับลูกจ้างที่ไม่ได้เป็นการจ้างงานภายในประเทศ สี่ นายจ้างอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง การกำหนดเวลายื่นแบบขึ้นทะเบียน นายจ้างมีหน้าที่ยื่นแบบขึ้นทะเบียน กองทุนเงินทดแทน ภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่มีลูกจ้างหนึ่งคนขึ้นไป ในสถานประกอบการ สถานที่ยื่นแบบขึ้นทะเบียน กำหนดให้นายจ้างยื่นแบบขึ้นทะเบียนได้ที่สำนักงานประกันสังคม ณ ท้องที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่ เอกสารที่ต้องนำมายื่นในวันขึ้นทะเบียน ได้แก่ หนึ่ง แผนที่ตั้งและภาพถ่ายของสถานประกอบการ สอง หลักฐานแสดงตัวตนของนายจ้าง สาม หนังสือสัญญาเช่าหรือหนังสือยินยอมให้ใช้พื้นที่ สี่ หนังสือมอบอำนาจ หากนายจ้างมีสำนักงานหลายสาขา จะยื่นแบบขึ้นทะเบียนได้ที่ไหน นายจ้างที่มีสำนักงานหลายสาขา หรือมีลูกจ้างทำงานในหลายจังหวัด จะต้องยื่นแบบขึ้นทะเบียน และจ่ายเงินสมทบกองทุนเงินทดแทน รวมกันเพียงแห่งเดียว ณ เขตท้องที่ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ โดยต้องแจ้งรายละเอียดของสถานที่ตั้งและจำนวนลูกจ้างของสาขาไว้ด้วยนะคะ เอกสารที่นายจ้างจะได้รับหลังจากการขึ้นทะเบียน ได้แก่ หนึ่ง หนังสือแจ้งผลการขึ้นทะเบียนที่ระบุเลขที่บัญชี ซึ่งจะเป็นเลขเดียวกันกับกองทุนประกันสังคม เพื่อให้อ้างอิงในการติดต่อ สอง ใบประเมินเงินสมทบ เพื่อแจ้งให้นายจ้างทราบถึงจำนวนเงินสมทบที่จะต้องจ่ายเข้ากองทุนเงินทดแทน และวันครบกำหนดชำระ สาม หนังสือสำคัญแสดงการขึ้นทะเบียน
อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ของสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสกลนคร สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย